รีวิว สิบ Toner Pad คือเลิศมากค่ะ แต่ละสูตรอะค่ะ เขาจะทำแผ่น toner pad อะ texture อะไม่เหมือนกัน แผ่นมันจะค่อนข้างนุ่มนะ ไม่ระคายเคืองผิวเลยนะ แพรว่าทุกคนควรมี must have มากๆ แพรว่าตัวเนี้ยไม่ควรพลาดเหมือนกันกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะพอเห็นหน้าปกวันนี้นะคะ แพรจะมารีวิว สิบ Toner Pad นะคะ ทั้งหมด สิบ สูตรที่วนๆใช้กันอยู่ตอนนี้เนาะใครเคยใช้ตัวไหนบ้างก็เม้นบอกประสบการณ์แพรมาบ้างนะ หรือว่าอยากแนะนำแพรตัวไหนคือแพรเนี่ยเป็นคนชอบลองมากสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยใช้ toner pad อยากรู้ว่า toner pad เนี่ยมันช่วยอะไร เมื่อก่อนอะก่อนที่จะเริ่มมาเป็น toner pad อะมันเริ่มมาจากโทนเนอร์ก่อนนะคะ แล้วบางคนอะเขาอาจจะเอาสำลีอะมาแบบทำให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโทนเนอร์เหยาะๆให้สำลีชุ่มแล้วก็แปะโปะไว้ที่หน้าเนาะก่อนที่เขาจะบำรุงขั้นตอนต่อไปนะคะ อันนั้นอะคือเมื่อก่อนเลย ทีเนี้ยหลาย ๆ แบรนด์คงเล็งเห็นว่ามันน่าจะสะดวกกว่าไหมอะถ้าสมมติว่าเขาทำขึ้นมาเป็นกระปุกเลย ซึ่งชุ่มน้ำอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็เปิดออกมาบีบตักหรือว่าคีบอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ให้มันง่ายที่สุดเพื่อมาแปะที่หน้าเลยอะไรเงี้ยก็เลยมีหลายแบรนด์นะคะทำออกมาให้มันสะดวกมากขึ้นจนกลายเป็น toner pad นั่นเองเนาะการที่จะใช้ toner pad นะคะ toner pad เนี่ยควรจะเป็น step แรกหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วอ่ะพอเราล้างหน้าเสร็จอะค่ะบางทีบางทีอะหน้าเรามันอาจจะยังมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรฝุ่นมลภาวะหรืออะไรที่มันตกค้างอะ toner pad ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะช่วยทำให้รูขุมขนเราอะสะอาดมากขึ้นด้วยนะคะ วิธีใช้หลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะ เหมือนเหมือนกันเลยก็คือหลังล้างหน้าซับหน้าให้สะอาด พอซับหน้าสะอาดปุ๊บใช่ไหมก็บีบไม่ใช่บีบ <laughs> คีบแผ่นนะคะคีบแผ่นขึ้นมาแปะไว้ที่หน้า อาจจะเป็นหน้าผากหนึ่งหนึ่งที่แล้วก็แก้มประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครจะสะดวกแปะกี่แผ่นเนี่ยแล้วแต่เลย เวลาแพลแปะแพลจะแปะประมาณสี่แผ่น แผ่นที่หนึ่งฝั่งนี้แผ่นที่สองฝั่งนี้นะคะ แผ่นที่สามหน้าผาก แผ่นที่สี่อ่ะบางแบรนด์ที่ฉีกได้แพลจะมาแปะจมูกกับคางมันก็จะได้พอดี แล้วก็บางแบรนด์เคลมว่าเขาสามารถเป็นเอ่อมาร์กหน้าย่อมๆได้ด้วยนะคะมาร์กทุกคืนเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วพอเราทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีหรือว่า สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วเนี่ย เราสามารถนำ pad อะค่อยๆนะคะ นวดวนๆเนาะแล้วก็เช็ดพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้ด้วย ใบหน้าเราก็จะสะอาดมากขึ้นรูขุมขนสะอาดมากขึ้นนะคะ พร้อมที่จะบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องอ่ะคือแพรอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบขี้เกียจมากเมื่อก่อนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เริ่มหันมาดูแลตัวเองแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าใน routine แพรมันจะมี toner pad อยู่ทุกคืนเลยเป็น night routine เนาะเมื่อก่อนอ่ะยี่ห้อแรกเลยรู้ป่ะที่แพรเคยซื้ออ่ะคือของ Skin Food ทุกคนน่าจะเคยอาจจะเคยใช้ถ้าเคยใช้ toner pad อะที่มันจะเป็นสูตรแครอทอะแพรไปซื้อจากที่เกาหลีนั่นแหละก็รู้สึกว่าเออมันก็ใช้ดีนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้มานานมากจนประมาณช่วงปีเนี้ยมันกลับมาอีกครั้งอะมีหลายแบรนด์ที่เขากลับมาทำแล้วก็ทำเยอะมากขึ้นทำหลายสูตรมากขึ้นนะแล้วมันก็เป็นกระแสมากๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ สิบ สูตรที่แพลมีตอนนี้เนาะแพลจะแนะนำตัวแรกก่อนละกันที่แพลรู้สึกว่าเออแพลใช้บ่อยนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะคือของ Mediheal เนาะตัวเนี้ยแพลชอบมากๆ แล้วก็แพลว่าความพิเศษของเขาอ่ะคือในแต่ละสูตรอะค่ะเขาจะทำแผ่น toner pad อะ texture อะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลย เออในแต่ละสูตรอะมันจะแตกต่างกันออกไป อย่างสีชมพูอันเนี้ยแพลชอบมันเป็น มันเอาออกไม่ได้แพลใช้บ่อยมาก มันเป็นสูตรคอลลาเจน เวลาใช้อ่ะใช้ก่อนนอนก็จะรู้สึกว่าหน้านิ่มมาก เดี๋ยวแพลเอาให้ดู มันจะเป็นประมาณนี้สี่เหลี่ยมแล้วก็แผ่นมันจะค่อนข้างนุ่มนะคะ อันนี้ไม่ระคายเคืองผิวเลยนะแพรรู้สึกว่าไม่ฝืดผิวไม่บาดผิวแล้วก็เขาค่อนข้างทำมอยให้ให้มันมีความหนืดนิดเดียวนิดเดียวนะไม่เชิงกับว่าเป็นเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเกาะผิวได้ดีมาก อย่างถ้าเราแปะไว้ที่แก้มอ่ะก็คือเล่นโทรศัพท์แบบนั่งอะไรเงี้ยแผ่นไม่ไหลนะคะ อันนี้ชอบมากใช้ก่อนแต่งหน้าก็แต่งหน้าติดแล้วก็ค่อนข้างมีความแบบ กลิ่นหอมด้วย อันนี้เป็นกลิ่นหอมที่รู้สึกว่าเขาอาจจะใส่น้ำหอมแหละ แต่ว่าคิดว่าน้ำหอมอ่ะไม่น่าจะเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบมาก แล้วก็สูตรคอลลาเจนใช่ไหม อันนี้เขาเขาเคลมว่ามันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นละหนึ่ง แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับพวกเรื่องสิวหรือจุดด่างดำนะ หลักๆเป็นผิวเรียบเนียนอิ่มน้ำนั่นแหละก็ประมาณว่ากระตุ้นคอลลาเจนนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบมากๆนะคะ มาที่ชิ้นที่สองนะคะมันอาจจะไม่ได้เรียงลำดับนะ แต่ว่าอยากแนะนำก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็น Mediheal เหมือนกัน แบรนด์เดียวกับเมื่อกี้เลย แต่ว่าคนละสีนะคะ อันนี้จะชื่อสูตรว่า Water My Moisture Pad นะคะ เท่าที่ใช้อาจจะรู้สึกว่าเติมความชุ่มชื้นเหมือนกัน รู้สึกว่าเหมือนจะแห้งง่ายกว่าอันนี้นิดนึงนะ อันนี้จะเกาะหน้ามากกว่า แต่ก็ชอบอันนี้มากเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูแผ่นจะไม่เหมือนกันอีกแล้วอ่ะ แผ่นมันจะมีความแบบว่า บาง บางมาก อ่ะเดี๋ยวเอาเอาแค่เอาขึ้นมาให้ดูนะ ประมาณนี้ อันนี้บางนะคะ แต่อันนี้คือสองแผ่นแล้วด้วยนะ ค่อนข้างบาง แล้วก็ในเนื้อของแผ่นอะเนื้อของแผ่นอะมันจะไม่มีความเป็น texture เลย สีชมพูอะมันจะมีความเป็น texture ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเรียบเนียนเว้ย แล้วพอมันเรียบเนียนอะมันก็คือเกาะผิวดีเลยอะอันเนี้ยเกาะผิวดีมากๆ เหมือนมันแนบไปกับผิวเลยนะคะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน ชอบใช้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าเลยอะแต่ว่าแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็คือจะใช้ตัวนี้ แล้วก็แต่งหน้าก็คือสวยกริบนะคะ มาถึงอันที่สาม อันที่สามอันเนี้ยก็คือขอเป็นแบรนด์เดียวกันไปเลยเนาะ สีนี้รู้ไหมว่าสีเนี้ยเป็นตัวแรกเลย เริ่มซื้อแบรนด์นี้นะคะ เริ่มซื้อ Mediheal เป็นสีแรกที่ทดลอง ขอพูดก่อนอันเนี้ยมันจะแตกต่างกับสองตัวนี้ สองตัวนี้หลักๆช่วยแบบว่าอันนี้กระตุ้นคอลลาเจน อันนี้เติมความชุ่มชื้นใช่ไหม แต่อันเนี้ยจะแบบว่าเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็มีความ calm กว่าทุกสีอ่ะ เออคือกลิ่นเขาด้วยมั้งเออ กลิ่นเขามันจะมีความแบบกลิ่นเขาจะแรงกว่าสองตัวเนี้ย แต่ว่ามันเป็นแรงในที่แบบทำให้เราแบบเหมือนเป็นอโรมาอะไรเงี้ย เออเหมือนเราแบบผ่อนคลายนิดๆนะคะ แต่ว่าแพลแอบรู้สึกว่าแผ่นรุ่นเนี้ยเขาจะกระด้าง โทษนะคะ อันนี้เป็นสูตรอ่านยากมากเลย Maskcasosite Blemish Pad เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเอาแผ่นให้ดู แผ่นเขาจะหนากว่าเห็นไหม ทึบแสงเลยอะเออ ค่อนข้างทึบแสง ทึบแสงกว่าสองอัน เห็นไหมนะคะ ประมาณนี้วายมอนบอกว่าอันเนี้ยเหมือนผ้าก๊อซเออแต่อ่อนกว่าผ้าก๊อซเหมือนผ้าก๊อซอมน้ำผ้าก๊อซที่นิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่ารู้ไหมว่าแพลวกลับชอบใช้เหมือนกันในวันที่แพลวรู้สึกว่าหน้ามันอ่อนล้ามากเลยอะถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าฉันจะเป็นสิวแล้ว ฉันจะต้องทำให้มัน calm ลงหรือว่าผิวแบบเย็นขึ้นสงบขึ้นแพลวจะใช้ตัวนี้ตัวนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบช่วงไหนหน้าดีอ่ะมันจะต้องเป็นสูตรสีชมพูไม่ก็สูตรสีม่วง แต่ว่าถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มระคายเคืองอะหรือว่าแบบวันนี้เจอฝุ่นเจอมลภาวะเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพลจะเลือกใช้เป็นสูตรนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเขาจะเหมือนเหมือนมีรสแก้แพ้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ผิว calm แล้วก็สิวฝ้ากระอะไรเงี้ยอาจจะสงบลงนะคะ ประมาณนี้โอเค แล้วนี่ก็ผ่านไปแล้วสามสูตรที่เป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ที่แบบว่าแพลว่าทุกคนควรมี must have มากๆ แล้วก็เป็นแบบว่าเป็น number one ในใจแพลแพลว่าแบบแบรนด์เนี้ยแพลชอบมากๆนะคะ มีแผนว่าจะซื้อสูตรอื่นๆอีกอย่างเช่นสีเหลืองสีเหลืองนี่คือมีคนรีวิวว่ามันแบบช่วยเรื่องกระจ่างใส แล้วก็สูตรสีน้ำตาลเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนดึงหน้ายกกระชับหน้า แต่ว่าบางคนก็บอกไม่เห็นผล ทีนี้เรามาแบรนด์ใหม่กันเลยเนาะตัวที่สี่นะคะ ขอแนะนำเป็นสัญชาติเกาหลีก่อน เอออะเกาหลีละกันก็คืออันนี้นะคะ เป็นแบรนด์แบรนด์ที่แบบเรียกว่าเป็นแบรนด์ลูกรักเลยอะคือมีของเขาแบบมีลายผลิตภัณฑ์เขาอะหลายตัวแล้วพอรู้สึกว่าราคาดีใช้ดีนะคะ สมแบบสมมงอะคือมีคุณภาพมาก Cross X Core X อะประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้เป็น Original Clear Pad เลย ตัวนี้หลักๆแล้วช่วยเรื่องคนเป็นสิว เวลาแพลมีสิว แล้วแพลรู้สึกอยากผลัดเซลล์ผิว หรือว่าช่วงไหนที่เป็นสิวใกล้หายหน้าแห้งแพลจะแพลจะเอาตัวเนี้ยขึ้นมาใช้เลย แต่ว่าตัวเนี้ยหนากว่าตัวอื่นนะ ขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนนะ แต่ว่าตัวเนี้ยหนาหนากว่าตัวอื่นนะคะ เดี๋ยวแพลหนีบให้ดู ตัวนี้ใช้จะหมดแล้วอ่ะ แพลรู้สึกว่าช่วงช่วงที่แพลเป็นสิวเยอะๆอ่ะแล้วใช้อ่ะ รู้สึกว่าหน้ามัน calm ลง นี่มันจะเป็นประมาณนี้ อืม อันนี้เป็นแผ่นกลมแล้วนะคะ เมื่อกี้แบรนด์เมื่อกี้จะเป็นแผ่นเหลี่ยมหมดเลยเนาะ ก็แผ่นกลมรุ่นเนี้ยสองด้านเขาไม่เหมือนกันนะ ด้านหนึ่งจะเรียบกว่า แล้วก็อีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะมีความตะปุ่มตะป่ำนะคะ เขาบอกว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะเพื่อช่วยให้เราผลัดเซลล์ผิว เช่นเราโปะไปแล้วใช่ไหมด้านเรียบใช่ปะให้พลิกอีกด้านหนึ่งออกมา เพื่อเอาด้านที่มันขรุขระมาแบบว่าผลัดเซลล์ผิวได้นะคะ อันนี้แพลจะชอบใช้เวลาเป็นสิว แพลรู้สึกว่าสิวมันไม่อักเสบเพิ่มขึ้น อืมพูดงี้ดีกว่า มันอาจจะไม่ได้หายแบบหายเร็วนะ แต่แพลรู้สึกว่าเออจากที่มันจะปะทุใช่ปะเฮ้ยมันไม่ปวดมาก มันอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำให้แบบสิวเราดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกแรกเลย ถ้าสมมติว่าวันไหนเป็นสิวหรือว่าแบบประจำเดือนใกล้มา โอเค ไปกันยาวๆนะคะ ต่อไปตัวที่ห้าแล้วกัน แบรนด์ไหนดีอะตั้งแต่ห้าถึงสิบเป็นแบรนด์ไทย เออ เป็นแบรนด์ไทยหมดเลย โอเคอะมาที่อันนี้ก่อนละกัน มาที่ Laglace นะคะ Laglace น่าจะเป็นตัวที่หลายคนนะมีแล้ว เพราะว่าเขาดังเหลือเกิน ดังทั้งแบบทุกแพลตฟอร์มเอางี้ดีกว่า ตอตอก็ดังเนาะ ช่องส้มเขาก็ดังมาก ดังแทบทั้งนั้นเลย แล้วก็ราคาจับต้องง่ายมาก อ่ะถ้าเปรียบเทียบกับทุกอัน อันเนี้ยราคาจับต้องง่าย เดี๋ยวแพรจะใส่ทั้งราคานะคะ แล้วก็ลิงก์สีอะไรเงี้ย ก็จะให้ทุกคนดูว่าแบบว่าเลือกใช้ตามความเหมาะสมของสภาพผิวหน้า ตัวเนี้ยแพรแพรขอบอกตรงๆนะ ตัวเนี้ยมันมีสองสูตรใช่ไหมคะ สูตรสีที่แพลถืออยู่อันนี้คือ moist เนาะ moisturizer ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นเลย แพดเขาจะค่อนข้างบาง แต่ว่าข้อดีอ่ะเขาฉีกได้ ฉีกแบ่งจมูกกับแบ่งคางฉีกได้นะคะ เดี๋ยวแพลเอาให้ดู คือดีมันจะเว้า เว้าเข้าตรงช่วงตา แพลว่าเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์นะ อันเนี้ยแพลชอบมากเลย คือแบบเราอยากโดนส่วนบนของแก้มใช่ปะ แต่แบบทุกแพดอ่ะมันจะไม่มีส่วนเว้า เพราะฉะนั้นมันก็จะโดนส่วนบนของแก้มแบบ มันก็จะปิดไปใต้ตาอะไรเงี้ย แล้วแพลรู้สึกว่ามันใกล้ตาเกินไปอ่ะ แต่ว่าพออันเนี้ยเว้าอ่ะ มันสามารถเรียบไปกับแบบว่าส่วนเว้าของใต้ตาเราได้อ่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อดีเลย อันนี้ขอชมนะคะว่าดีมาก แล้วก็คุณภาพของแพดอ่ะค่อนข้างบางแนบหน้า แต่ว่าไม่รู้แพลคิดไปเองหรือเปล่าอ่ะ แพลรู้สึกว่ามันมันแห้งไวอาจจะเป็นเพราะว่าเซรั่มอ่ะเขาค่อนข้างน้ำมาก อันอื่นมันจะมีความเหมือนเป็นเซรั่มหนืดนิดหน่อยใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะค่อนข้างแบบเหมือนน้ำไหลจอกเลยอะไรประมาณเนี้ย เออ มันเลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบว่าเวลาเราแปะแล้วเราอยู่ห้องแอร์ค่ะ มันจะแห้งง่ายกว่าสูตรอื่น เออ ประมาณนี้ เออ แต่ว่าเขาให้น้ำเซรั่มมาเยอะมากๆ อันนี้ต้องบอกเลย แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือเวลาเดินทางอ่ะ เช่นแบบแพลแค่แบบจากบ้านบ้านแฟนอ่ะไปบ้านแพลใช่ปะ ถ้ามันกลิ้งนิดนึงอ่ะ คือน้ำไหลจอกเลยอะไรเงี้ย เออ คืออันนี้แอบเสียดายมาก ก็เลยยังรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าไปต่างประเทศอ่ะ แพ็กเกจเนี้ยเราคงเอาไปไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องเอาแบบนี้ไปแทนนะคะ เราอาจจะต้องเอาแบบนี้ไปแทน เนี่ย เอาแบบเนี้ยก็คือเขาคงคิดมาให้แล้วให้มันแบบเป็นซองเป็นซิปล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฉีกฉีกใช้เป็นครั้งๆนะคะ อันนี้น่าจะตอบโจทย์เวลาแบบว่าคนเดินทางเนาะ แต่ว่าเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าแล้วถ้าเราอ่ะต้องไปอเมริกาต้องเดือนหนึ่งอ่ะ คือเราต้องใช้แบบไหน เพราะว่าอยากเอาหลายสูตรไป แต่ว่าคงต้องหาสูตรที่มันไม่เป็นน้ำไหลจอกเนาะ เวลาอยู่ในกระเป๋าเดินทางมันจะได้ไม่รั่ว มันจะได้ไม่รั่วไม่ซึมออกมานะคะ ส่วนเรื่องความชุ่มชื้นอ่ะ อันนี้พอรู้สึกว่าโอเคระดับหนึ่งที่บอกว่าถ้าเรามาร์กในระยะเวลาที่เท่ากันนะคะ แอบรู้สึกว่ามันแห้งเร็วเท่านั้นเองนะคะ มาดมกลิ่น ตัวนี้จะไม่ค่อย calm อะถ้าเปรียบเทียบสองตัวแพลชอบตัวสีเขียวมากกว่านะคะ กลิ่นกลิ่นโอเค ตัวนี้มันก็จะเป็นพวก niacinamide ก็คือเติมความชุ่มชื้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เรื่องความชุ่มชื้นใครหน้าแห้งใครหน้าลอกก็คือ niacinamide ช่วยได้นะคะ สูตรต่อไปเลยค่ะ ตัวที่หกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวที่หกนะคะ ตัวที่หกก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันเลย Laglace สีเขียวเนี่ยช่วยเรื่องของสิว acne เลยนี่ก็ชอบเหมือนกัน ไม่รู้ว่าช่วยเรื่องสิวแค่ไหน แต่ว่าใช้จะหมด จะหมดแล้ว จะหมดแบบเอาให้ดู <laughs> จะหมดจริงๆ เหลือน้อยมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนกันเลยคือ texture ของ pad ไม่ได้ต่างกันนะคะ moist ค่อนข้างไหลๆอ่ะ ไม่ได้เป็นแบบเนื้อเซรั่มหนืดข้นอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็ชอบใช้เพราะว่าบางทีแบบเอ้ยมีเวลาแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อยากให้มันแบบอยู่กับหน้านาน ก็ใช้อันเนี้ยก็ถือว่ามันสะดวกประหยัดเวลา แล้วก็มันเว้าตรงตาเนี่ยแหละ มันก็ก็ดีประมาณประมาณหนึ่งนะคะ เอ้ย มาพูดถึงกลิ่น ลืมพูดถึงกลิ่นเลย กลิ่นเนี้ยมันมีความเป็นแบบแพลไม่รู้ว่าส่วนผสมมันคืออะไร แต่ว่ามันมี tea tree oil เออ มีจริงๆ มันมี cica มี บี เอช เอ ก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ tea tree oil อ่ะ tea tree oil จะแบบว่าช่วยให้ขาวมา เออ ก็ว่าใช้อันนี้แล้วแบบตอนเป็นสิวรู้สึกว่ามันเย็น ก็แบบบางทีมีสิวอาจจะรู้สึกแสบหน้านิดนึง เพราะว่าเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่เขามี บี เอช เอ ก็คือมันผลัดเซลล์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไปทั้งหมด หก ตัวแล้วใช่ไหมเจ็ด แปด เก้า สิบฮะเจ็ด แปด โอเคเหลืออีก สี่ ตัวนะคะ ก็ สี่ ตัวนี้ที่กำลังจะพูดอะก็เป็นแบรนด์ไทย แต่ว่า หก ตัวที่ผ่านมาทุกคนเหนื่อยไหม คือแพลเหนื่อยแล้วนะคะ มากันที่แบรนด์ถัดไปเป็นแบรนด์คนไทยเหมือนกัน แบรนด์ Supermom นะคะ เริ่มที่ตัวไหนดี นี่สองแล้วตัวไหนดี ตัวนี้ละกัน ตัวนี้รู้สึกเมื่อคืนใช้แล้วเห็นผลจึ้งสุดนะคะ ชื่อว่า Niacinamide เหมือนกัน jelly pad ช่วยเรื่องความ brightening นะคะ ตัวนี้ทำไมถึงยกมาเป็นตัวแรก เพราะว่าแพลรู้สึกว่าใช้แล้วแก้มมันใสขึ้นเว้ย งงปะ คือแปะ pad ทิ้งไว้อะอันเนี้ย รู้สึกว่าเขาทำตอบโจทย์มากเลย บางทีอะทุกแบรนด์อะเวลาเขาให้ที่คีบมา คีบผิดบ้าง มือเปียกสั่นบ้างพึ่งล้างหน้ามาก็คือคีบไม่โดนใช่ปะแกแต่อันเนี้ยคือต้องให้นะ pain point เขาแบบสุดยอดเลยอะเขาจะให้มาสองที่ที่คีบเว้ยก็คือแบบแรกนะคะ กับแบบที่สองเป็นที่คีบทั่วไป ซึ่งอันที่มันเป็นแบบ I love มากมันคืออีตัวนี้ทุกคน ไม่ใช่ไม้พาย มันคือ Magic Toner Pad ทุกคนไม่เนี่ย แค่เอาแปะแต้มไป ทุกคนง่ายปะไม่ต้องเลง ไม่ต้องเลงอะไรเลย คือแกแค่จุบไปอ่ะ มันจุบกันกลับขึ้นมาได้เลยอ่ะ อันเนี้ยคือเลิศมากค่ะ แต่เราเออ มันแอบเอาออกยากนิดนึง แล้วทุกคนรู้ป่ะว่าทำไมแพลหยิบมาตัวแรก คือแพลเป็นคนแบบเบอร์ห้าบ้าเหอะมา เออ คือเวลาแพลได้ของใหม่มาเนี่ย ฉันจะต้องลองเลย ฉันจะต้องเป็นคนไทยในบ้านคนแรกที่ได้ลองนะคะ แฟนจะต้องยังไม่ได้ลอง ฉันจะเป็นคนแรกใช่ไหม แล้วสมมติว่ามันมาสามสูตร วันนั้นฉันจะใช้สามสูตร เช่น ฉันใช้อันนี้หน้าผาก ฉันใช้อันนี้แก้มซ้าย ฉันใช้อันนี้แก้มขวา ฉันก็รอเวลาเว้ย แล้วเธอรู้ป่ะว่าพอฉันเอาออกมันอะอีฝั่งนี้อะแก้มมันขาวกว่าอีกฝั่งนึง แล้วมันเป็นแบบ มันเป็นวงสีนั้นอะหรือว่ามันเกิดจากอะไรวะ เออ ไม่รู้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเลยทำให้แบบใช่แหละ มันคือ brightening เนี่ยแหละที่มันบอก เฮ้ย แปะไว้สิบห้านาทีอะผลลัพธ์มัน มันเห็น มันเห็นเลยค่ะคุณแม่ มันเห็นเลย ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราต้องให้อันนี้แหละนะคะ อ๋อ แล้วก็ เขาบอกตัวเองว่าเขาอ่ะเป็น jelly pad เออเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร texture นุ่ม นุ่มแล้วก็มันนุ่มแล้วมันก็หยุยๆเหมือนเจลลี่เลยเออตามชื่อเลยนะคะ อันเนี้ยเขาบอกตัวเองว่าเขาเป็น jelly pad เนาะโอเคแล้วก็อันเนี้ยไม่ระคายเคืองใช้ไม่แพ้ไม่แสบนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะแพรว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยเนาะแต่ถือว่าโอเคนะอันนี้นะคะ กลิ่นก่อนนะกลิ่น อุ้ยอันนี้แทบไม่มีกลิ่นเลย กลิ่นอ่อนมาก มากันที่ตัวถัดไปตัวนี้ละกัน ตัวสีม่วงนะคะ อันนี้คือใครที่แบบว่า aging หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชอบนะคะ เพราะว่ามันคือสูตร anti aging เลย เขาบอกว่ามันเป็นเหมือน exosome ใครที่รู้สึกว่ามีริ้วรอย เออหน้าแก่ก่อนวัย หรือว่านอนน้อยใดๆอะไรเงี้ยเราหน้าแบบว่า แบบว่าล่องมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มร่องน้ำหมากอะไรเงี้ยเขาก็จะแนะนำตัวนี้ใช่ปะขอดมกลิ่นก่อน อุ้ยกลิ่นคล้ายกันมากเลยอะกลิ่นคล้ายกับตัวนี้มาก คือมันแทบไม่มีกลิ่นหรือว่าจมูกเราไม่ดีก็ไม่รู้ เหมือนกันคือเขาก็จะให้ที่คีบกับที่แปะ pad มานะคะเราจะบอกว่ากระปุกน่ารักมาก แล้วก็ texture เหมือนกันเลยทั้งสาม pad นะคะ ต่างกันแค่สูตร คือมันจะมีความเจลลี่ มากันที่ อันที่เก้านะคะ อันนี้คือสูตร moisturizing ก็ตามชื่อเลยเพิ่มความชุ่มชื้นมากๆนะคะ ชุ่มชื้นมาก เขาบอกว่ามีอีกแล้วแบบพวก niacinamide อ่ะมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็มี hyaluronic acid อะไรพวกเนี้ยถ้าเอาอะไรพวกเนี้ย add เข้ามาก็อยู่แล้วเลยว่าช่วยความแบบชุ่มชื้นปลอบประโลมผิวอะไรแบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นวันที่แบบว่าใช้ได้ทุกวันเพราะว่าสูตรเนี้ยมันก็น่าจะใช้ได้ทุกวันนะ สมมติว่าเราใช้สูตรนี้บ่อยๆอ่ะคนที่หน้าแบบแพ้ง่ายอาจจะเกิดการระคายเคืองได้เพราะว่าอย่างถ้ามันมี บี เอช เอ อะไรอย่างนี้เนาะบางทีการผลัดเซลล์ผิวเยอะทุกวันเช้าเย็นมันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับบางคนนะคะ แต่แพรว่าสูตรเนี้ยค่อนข้างเป็นสูตรที่ใช้ได้ทุกวันอ่ะการเติม moisture ให้หน้าการทำให้หน้าชุ่มชื้นอ่ะมันทำได้ทุกวันเช้าและเย็นเนาะแพรว่าสูตรเนี้ยน่าจะเป็นสูตรที่หลาย ๆ คนชอบกับสูตรนี้ด้วยแต่ว่าถ้าอยากหน้าขาวแกก็ไปสีนู้น <laughs> สีนู้นหน้าขาวจริงๆนะแก้มใสอ่ะอาจจะพูดไม่อาจจะแบบพูดว่าหน้าขาวบางทีมันก็เวอร์ไปอ่ะคุณนะแต่ว่าคือแก้มมันใสขึ้นโอเคปะคือปรับเฉดให้แบบว่าหน้ามันดูสว่างสดใสนะคะเออแล้วก็สูตรนี้กลิ่นเป็นยังไง เฮ้ยแกฉันจะบอกว่าคนที่ไม่ชอบความมีกลิ่นอะซื้อสูตรนี้สูตรนี้และสูตรนี้ได้เลยเพราะว่ากลิ่นเขาอ่อนมากหรือว่าฉันเป็นโควิดมาฉันไม่ได้กิน <laughs> เออโอเค ถ้าไม่ชอบน้ำหอมก็คือแบรนด์นี้ได้เลยนะคะ Supermom รุ่นใหม่ ทีนี้มาที่ตัวสุดท้ายเพราะว่าตัวเนี้ยแพลชอบแพลชอบกลิ่นมาก มันเป็นอะโลเวล่าเว้ยอันเนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบของอะโลเวล่าแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น Supermom Supermom รุ่นเก่านะคะ เขาจะไม่ได้มีที่จิก pad มาให้ อุ้ยอันเนี้ยชอบมากเลยอะบอลบอกว่าตอนบอลไม่รู้อะบอลบอกว่ากลิ่นมันคล้ายชาเขียว มันทำให้ calm มาก เออชาเขียวที่เอามาทำสกินแคร์แบบทำครีมแต้มสิวอะไรอย่างงี้เนาะเออทำครีมแต้มสิวทำโฟมล้างหน้า
ใช่
เออ ที่เอามาทำสกินแคร์นะคะ มันมันหอมแบบมันไม่ได้หอมแบบอุ้ยแบบว่าฉุนแบบน้ำหอมนะ มันเป็นหอมแบบผ่อนคลายจริงๆอะแบบถ้าได้กลิ่นอันเนี้ยตอนแบบว่าเฮ้ยเราเพิ่งล้างหน้าเสร็จแล้วโปะไปอะอันเนี้ยจะรู้สึกดี แล้วก็ texture ไม่เหมือนรุ่นใหม่เลย เอาให้ทุกคนดูเลยดีกว่า แพลแอบรู้สึกแพลชอบอันเนี้ยแผ่นมันจะหนาหนากว่าเจลลี่ นี่ texture ขรุขระชัดเลย ฝั่งหนึ่งจะเรียบแล้วก็ฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบว้าวว้าวว้าวเหมือนเป็นตารางหมากรุกอะเราอาจจะต้องใช้ฝั่งที่เป็นเรียบๆแปะแปะผิว แล้วก็ฝั่งที่เป็นตารางหมากฮอตอะพอเสร็จอะเอามาแบบว่าพาเซลผิวได้ อันนี้ก็คือเขาบอกว่ามันเป็น calming and acne toner pad ก็นั่นแหละก็คือช่วยให้ calm อันนี้คือกลิ่นดีมาก อันนี้แพลชอบกลิ่นนี้มาก ถ้าเปรียบเทียบไม่ได้พูดถึงสรรพคุณนะคะ พูดถึงกลิ่นอันเนี้ยแพลให้เลย แพลชอบกลิ่นแบบนี้มาก แล้วก็คือแพลเป็นคนผิว sensitive ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นนะมันอาจจะต้องใช้การ calm แล้วก็สิวไปพร้อมๆกัน แพลว่าอันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน ถ้าใครอยากลองอะแพลว่าตัวเนี้ยไม่ควรพลาดเหมือนกัน ตัวเนี้ยแพลว่าโอเค ไม่รู้แต่บางคนที่อาจจะไม่ชอบกลิ่นสีเขียวแบบเขียวๆอาจจะไม่ชอบนะ แต่มันไม่ได้เหม็นเขียวนะ มันเป็นแบบอะโลเวล่าที่คล้ายชาเขียวอะต้องพูดงี้ แต่ว่าใครอินชาเขียวอะแกซื้อสูตรนี้เลย ถ้าใครอินชาเขียวเพราะว่ากลิ่นมีความคล้ายชาเขียวนิดๆนะคะ แล้วก็ calm ปลอบประโลมมาก อืมโอเคค่ะ แล้วนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด สิบ ตัวเนาะไวเหมือนโกหกหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือปวดแล้ว อายุอานามเรานะคะ นั่งนานก็คือปวดหลังมาก สิบ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนบ้างก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะ หรือว่าใครที่อยากรู้ตัวไหนเป็นพิเศษอ่ะก็เม้นถามได้นะ มันจะมาจากประสบการณ์การใช้ของแพลจริง ๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าเออไปเอาของคนอื่นเขามา คือเป็น feeling ส่วนตัวแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเราใช้ตัวนี้แล้วเรารู้สึกยังไง อย่างอันเนี้ยก็แนะนำแบบเวลาแพลเป็นสิวอะแพลก็ใช้ตัวนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือช่วงไหนหน้าแบบรู้สึกว่าหน้าดีแล้วแค่ต้องเติมความชุ่มชื้นแพลก็จะเลือกเป็น สอง ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครอยากให้แพลแลกเปลี่ยนข้อมูลส่วนไหน หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เม้นคุยกันได้นะคะ แพลยินดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ใครที่เล็งตัวไหนอยู่นะคะ ถามแพลมาได้หรือว่าลองคลิกลิงก์ข้างล่างก็ได้นะว่าสนใจตัวไหนตอนนี้โปรโมชั่นเขาลดกันสนั่นมากจริงๆนะเพราะอะไรรู้ปะตอนนี้หลายแบรนด์ทำ toner pad ออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการแข่งขันกันนะคะ ก็ใครอยากจะลองตัวไหนก็แนะนำให้ลองโอเคแล้วก็เฮ้ยแพลกำลังจะไปเมกาแพลบอกไปแล้วแหละ แล้วทีเนี้ยมันก็จะต้องแบบมีคอนเทนต์นะใครอยากเห็นแพลไปทำคอนเทนต์อะไรอยากก็พิมพ์บอกได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามแพลด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ เฮ้ยแพลไปฉีดปากมาแล้วนั่นแหละโอเคบ๊ายบาย